สวัสดีฮะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของตาตื้ออีกครั้งนะกับวันจันทร์ที่ สิบเก้า เดือนไหนไม่รู้อยากรู้ไปดูปฏิทินเองนะฮะ วันนี้จะมา PVP ทิ้งท้าย Rezero collab rerun ให้ดูกัน อ่า PVP เนี่ยคือ PVP จริงๆนะฮะ มีแพ้แพ้ว่ะ มีแพ้มีชนะนะ แล้วขอบอกเลยว่าวันนี้เราจะไม่ปิดชื่อนะ เพราะว่าเกิดเหตุการณ์ที่ว่าปิดชื่อแล้วมองไม่เห็น ซี ซี ฝั่งตรงข้าม วันนี้เราจะ PVP ในโหมดของสามัญประจำบ้านกันนั่นเองนะ เพิ่งรีบเลย สำหรับทีมที่ใช้ก็ว่าจะเป็นทีมลูกผสมละกันนะ คิดอะไรก็ได้ก็ใช้ เราไม่มีแผนตายตัว ไลฮาร์ดเรายังไม่เล่น เพราะของเรายังไม่ฟูลนะ ทีมแรกไม่ใช่ทีมแรก ทีมที่เล่นเราก็จะเล่นเป็นหนึ่งเลยซ้ายสุดเอคิน่านะฮะ สับด้วยสเลวแดง ตัวกลางก็คือบุญฮิวนะ แล้วก็มาด้วยซีเกิร์ตซับด้วยบัลแลกนาล็อก ถามว่ามองภาพคร่าวๆแล้วพอจะรู้ไหมทีมนี้ทำงานยังไง อ่า รู้แล้วเก่งมากเป็นไงไม่ต้องพูดเลยนะ มาจะบอกให้ฟังคร่าวๆว่าทีมนี้ทำงานยังไง ก็คือเราจะให้เริ่มต้นมาเนี่ย ทีมเราจะมี buff ทั้งหมดสาม buff จากที่ซีเกิร์กับ บุญฮิวแดงเนี่ย combo กันด้วยการไปลดป้องกันกับลดโจมตีทำให้เริ่ม turn มามี buff แน่นอนสาม buff แล้วก็ซับด้วยบัลแล็กที่จะไปลด stat ของฝ่ายตรงข้ามแล้วก็เพิ่มโจมตีให้เราอีก อ่า และทีนี้ถามว่ามันจะ combo กับเอคิดน่ายังไง skill หมู่ไงจ๊ะ อ่า ก็คือทั้งบุญฮิวทั้งซีเกิดเนี่ย มี skill หมู่อยู่คนละหนึ่ง skill อ่า ไม่ต้องกลัวไปเลย ไปเลยดีกว่า ฉันว่าฉันพูดมากไปละคลิปนี้ สำหรับใครที่รอดูคลิปนะ พรุ่งนี้มีเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็น Final Boss เอย แชลเลอร์ เอย นะ แล้วก็อะไรต่างๆอีกมากมาย จะอัพได้ประมาณช่วงแบบ หลังเลิกงานนะแก เข้าใจปะ ไม่สามารถอัพได้ทันทีหลังเกมเปิด เพราะว่าเกมมันเปลี่ยนมาเปิดในช่วงเช้า เปิดวะ ปิดปรับปรุงในช่วงเช้า ไหนดูสิ ตัวไหนใช้เป็นทามิเอลแดง ไม่มีทามิเอลแดง แต่ส่วนตัวแล้วคิดว่ามันจะต้องกินหลบมาแน่เลยวะ มันจะกินหลบมาไหม เออลองดูแล้วกันเผื่อมันไม่หลบ แต่แสนเจ็ดอ่ะ เฮ้ยไม่หลบ ฉันเจอบอทหรือเปล่าเนี่ย
さあ、
ขออนุญาตไม่ปิดชื่อแล้วนะ
君は何に聞きたい？
แล้วก็ไม่ปิดไม่ปิด ซี ซี แล้ว เพราะว่าปิดชื่อแล้วมันจะไปโดน ซี ซี ขออนุญาตคนในคลิปทุกคนที่เจอใน PVP ต่อจากนี้นะ ไม่ว่าจะเป็นเอ่อ foreigner ไม่ว่าจะเป็นคนไทย ถ้าเจอใน PVP นะ เออ ขออนุญาตด้วยนะ ว่า อ่า ถ้าเกิดเหตุการณ์ใด เกิดคอมเมนต์ใด คอมเมนต์ให้คุณรู้สึกไม่พอใจเนี่ย บอกมาได้เลย บอกส่วนตัวมาทางเพจหรือทาง YouTube ก็ได้ คอมเมนต์คุยก็ได้อ่า
弱気なことだね。
เพราะว่าอะไร เพราะว่าปกติฉันคุยกับคนในกลุ่ม ฉันคุยกับคนในเพจอยู่แล้ว คุยกันแบบว่าคุยกันแม่งเหมือนเพื่อนเลย ใครทักแชทส่วนตัวมาแต่ก่อนตีสามตีสี่กูก็ตื่นมาตอบบ้ามาก พอ PVP แค่หมด ห้าพลังงานพอนะ ขอตัวไปทำอื่นมั่งวันนี้เพิ่งไปย้อมผมมาด้วยแหละ แล้วรู้สึกว่าตัวเองสวยมาก <laughs> ไม่มีใครชมกูชมตัวเองก็ได้ ก็เจอทีมอะไรเนี่ย อ่า รู้สึกว่าส่วนตัวทีมเนี้ยนะ จะแพ้ทีมแบบบันล้วน บันแดงล้วนอย่างเงี้ย ทีมอื่นพอสู้ไหวหมด พอเจอเป็นแบบบันนรกอาเธอร์ แล้วก็เป็นในส่วนของไลฮาร์ดอย่างเงี้ย สู้ไม่ไหว เพราะอะไร เพราะเลือดแม่งเยอะ เราไม่สามารถปิดเกมได้อะ พอมันปิดเกมไม่ได้เราเจอส่วนเนี้ย ไลฮาร์ดแม่งเลือดเยอะมาก ตีเดี่ยวแรงมาก เอคิดหน้านี่ตุยก่อนเลย ไหนลองดิ มา ไป การ์ดเรียงแบบเดิมเลยอะ การ์ดเรียงแบบ turn เมื่อกี้เลยเอ้ย
俺の勝利だな。
ขอบคุณครับ พอพูดครับแล้วรู้สึกกระดากปากเนาะ สอง turn แล้วยังไม่มีใครสู้ หรือว่าเป็นเพราะคนเขากลัวผัวเมียคู่นี้กันวะ มาต่อกันที่รอบที่สาม เจอเป็นฟูแอง วู้ฮู้ วู้ฮู้ ฟูแอง นานๆจะเจอที สู้ยากพอสมควรแหละ เพราะมันมีล้าง debuff โอ้ย ulti หกโว้ยโหโหโห ulti หกโว้ยปาดไปก่อน เพราะว่าเดี๋ยวไอ้นี่มันนี่ไม่ได้ พอไหวอยู่ละมั้ง
さあ、君は何に聞きたい？
พอไม่มีลุดเซลชายมายืนในสนามเนี่ย บุญฮิวแดงแทบไม่คลิเลยจ้ะ เพราะว่าตัวนางเองอ่ะ อัตราคลิน้อยกว่าเขียวอีกนะเว้ย ดูบัฟบนหัวเอคิน่าดิ สมชื่อแม่มดแห่งความโลภปะล่ะ จริงๆน่าจะปิดได้แล้วแหละ เอาอย่างนี้เลยไหม บ้าไม่เอาไม่เสี่ยง เออ เดี๋ยวเกิดมันไม่ตายขึ้นมาทำไง
うん。やれやれ。
เฮ้ยตายว่ะ จริงๆจริงๆมันก็ตาย มันเสี่ยงนะ การที่เราแบบใช้การ์ดใบเดียวเพื่อไปทำ ulti เอคิดน่าใน turn ต่อไปอย่างเงี้ย อู่แม่งรวมมาขั้นสามมีดอก ตายปะวะ เอาซีเกิดลดป้องกันไปก่อนละกัน มันจะได้ไม่โดนแรง เติมเลือดให้ซีเกิดก่อน มาถึงรวมกายขั้นสามเลยอะ
やれやれ。
ป้องกันมันฮิว เออ มา ดีมาอีดอก ปาดปึ๊บเลยไหม
ん？
สกิลหูตึงใช้ไป
さあ、君は何に聞きたい？
สกิลหูแวว อารมณ์แบบ ฮะ ใครเรียก สกิลแบบ ฮะ แค่เรียกเหรอ
弱気なことだね。
รอบนี้รอบที่ เอ่ม รอบที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย รอบที่สามแล้ว อันนี้เป็นรอบที่ สี่นะจ๊ะผม นะจ๊ะผมว่ะ อันนี้รอบที่สี่นะ มา เฮ้ย เจอเป็น ลิมูรุ เอาจริงๆเวลาพิมพ์ในโทรศัพท์ไม่ไม่ไม่ชอบพิมพ์ลิมูรุนะ ชอบพิมพ์ลุมิลิ <laughs> แล้วแม่งติดจริงๆ เพราะพิมพ์แม่งยาก เราเจอเป็นเมอร์ลินไว้น้ำซับด้วยซาริเอลแดง ลูมิลิซับไม่มี แล้วก็เกาแดงซับไม่มี เอาอย่างนี้เลยไหม ปิดไปเลยไหม น่าจะตายอ่ะ เพราะว่าการ์ดอัตราคีขั้นสอง มี buff อยู่แล้วหก buff
ん？
หืมใครเรียกเหรอหืม
さあ、君は何に聞きたい？
เออ ตาย ทีมลูกผสมนี่มันดีจริงๆ หรือเป็นผลบุญจากสองผัวเมียที่มันยืนคู่กันวะ ใช่ไหม เออ ส-สองผัวเมียที่มันยืนคู่กัน ได้โยได้โยเนี่ย คลิปนี้เราจะเน้นเอคิดน่าอำลาเอคิดน่า Rezero
やれやれ。
อืมเพราะว่าอะไรพรุ่งนี้ออกแล้ว เซิร์ฟปรับเวลาใหม่ปิดอัปเดตตั้งแต่กูยังไม่ตื่นไปทำงานเลยจ้า
弱気なことだね。
แต่ก็ดีเพราะว่าอะไรถ้ามันปิดบ่ายสองเราก็เสียไปหนึ่งวันแต่ถ้ามันเปิด ก่อนบ่ายสองเนี่ยเรามีเวลาเล่นก่อนอัปเดตหนึ่ง ถึงสามชั่วโมงเลยนะเว้ย เออ ดีปะล่ะ เดี๋ยวนะพูดมาตั้งนานในกูกดอัดคลิปหรือยังเนี่ยสำหรับไมค์ตอนนี้ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่พยายามเอามาชิดปากในสุดกำลังสั่งไมค์มาใหม่แล้ว หวังว่าจะไม่ทำให้คนดูตอนนี้น่ารำคาญไปนะ ถ้ารำคาญถ้าเกิดอะไรก็คือขออภัยด้วย เพราะว่าไมค์มันนานแล้วแล้วก็ เบาๆดับๆเบาๆรอบนี้เราเจอเป็นทีมมาร และลบบัฟด้วยเราจะ ใช้ เป็นตัวระบายเพื่อไม่ให้โดนลบบัฟมากเกินไป แล้วก็ เอิม โอเคอาตาคิแปลเพราะว่ามี debuff อยู่แล้ว การที่บุญฮิวปล่อย debuff ใน turn แรกทุกครั้งที่เริ่มเนี่ยทำให้เอคิน่าแม่งตีแรง
さあ、
จากสมุดอยู่แล้วเว้ย
君は何に聞きたい？
เรียกได้ว่าเราไม่ต้องปล่อย debuff ตัดเลือดเลยอะยกเว้นเราเจอทามีเอลแดงประสาทมา เรียกได้ว่าเรียกได้ว่าเรียกได้ว่าอีกแล้ววันนี้คลิปนี้พูดคำว่าเรียกได้ว่าประมาณกี่ประโยค ไหนลองคอมเมนต์มาดิเอคิดน่าเนี่ยเป็นตัวที่ไม่เน้น ulti ก็จริงเดี๋ยวทำไมค้าง เอคิดน่าเป็นเนี่ยเป็นตัวที่ไม่เน้น ulti ก็จริงแต่ มันก็เพิ่ม ซี ซี ใช่ไหม ถึงเราจะเคลียร์โดยที่แบบไม่ได้ใช้ ulti ถึงเราจะมี ulti ไว้ buff เพื่อนอโนถึงเราจะมี ulti ไว้ buff เพื่อนร่วมทีมอย่างเงี้ย เออแต่ แต่แต่แต่มัน buff จนแบบ damage แม่งแรงมาก ตอนนี้เท่าไหร่แล้วเนี่ย buff ครบโอ้พลังโจมตีเพิ่มมาหมื่นเพิ่มมาหกพันหนึ่ง นะ จอเกาะเป็นเพิ่มมาจอเกาะอัตราคีคี damage เพิ่มมาเป็นสี่สิบหก อัดไปรัวๆหมด หมดตีแน่นอน
やれやれ。
อีกฝั่งเป็นภูมิแพ้ผีเสื้อตาย
弱気なことだね。
เออ จบ เอคิดน่าและสองผัวเมีย มันก็กลายเป็นประมาณว่ากูมารีวิวสองผัวเมียโดยมีเอคิดน่าเป็นตัวแถมประมาณนั้นเอาไม่ใช่นะ อ่า ทิ้งท้ายด้วยอุปกรณ์เอคิดน่า นะ ว่าทำเป็นอะไรส่วนตัวอันนี้คือส่วนตัวยังไม่แนะนำสำหรับแนะนำเราจะแนะนำเป็นเลือดป้องกันหรือเลือด critical สำหรับเอคิดน่านะ เพราะตัวนางได้ buff อยู่แล้วทุก turn แต่นี่ทำมาเพื่อ PVP เอ้ยไม่ใช่นี่ทำมาเพื่อ พี วี อี ก่อน เลยทำเป็น โจมป้องกันออฟเป็นโจมตีป้องกันเลือดนะ ย้ำว่าฉันทำมาเพื่อ พี วี อี พี วี อี ก็คือตีบอสลงดันปกติเออฟาร์มหาของอะไรเอ่ย นะและก็คือมีแฟร์ ยิ่งถ้าใครเป็น free to play ไม่เติมเลยมีแค่แฟร์หกสิบเพชรเท่านั้น ควรทำเป็นเลือดป้องกัน นะหรือเลือดคลิให้เลือกเอาสองอย่างมาแถมอีกตัวหนึ่งไลฮาร์ด ไลฮาร์ดอันนี้คือ ก๊อป เซตของบันนรกมาได้เลยก็คือเลือดป้องหรือเลือดคลิ อ่าขึ้นอยู่ที่ว่าตัวเองจะเอาให้ตัวละครของเราแรงขนาดไหนหรือว่าเห็นว่าตัวละครเราเนี่ยแรงอยู่แล้วเอาป้องกันมาทดแทนให้มันยืนนานๆสร้าง damage ได้นานๆอย่างนี้ อ่า แล้วสองชิ้นบนก็จะเป็นอัตราคลิกับ damage cri เท่านั้นไม่มีโจมตีมาเกี่ยวข้องถึงแม้ ซี ซี จะลดลงแต่ ต่อให้เราได้โจมตีมาแม่งก็ไม่ได้ช่วยให้ไลฮาร์ดตีแรงขึ้นเว้ย ส่วนตัวทำเป็น อัตราคลินะชิ้นต่ออันนี้คือผู้ต่อชิ้นนะอัตราคลิสองช่องคลิ damage สามช่อง ทั้งสองชิ้นเลยหรือเอาง่ายๆเลยก็คือ คลิ damage เนี่ย หกช่อง สำหรับชิ้นบนนะแล้วก็อัตราคลิรวมสองชิ้นบนเนี่ยสี่ช่อง หกบวกสี่นั่นเอง เดี๋ยวทำมันนี้ให้มัน ห้าจุดห้า แล้วกัน คี damage เนี่ยทำให้ดูเลยเออเดี๋ยวหาว่ามันโนโจมตีเราไม่ใช้สูงแค่ไหนเราก็ไม่ใช้ไลฮาร์ดอ่ะ นี่ damage คีห้าจุดแปดเออขึ้นมาแล้ว เดี๋ยวนี้ตัวละครมีต้านคีสูงมากนะอันเนี้ยเป็นอัตราคริที่ ตันสำหรับสี่ช่องแล้วแหละจะได้เก้าสิบเก้าถ้าอยากได้มากกว่านี้จะต้องเสียสละคี damage มาเพิ่มให้อัตราคริหนึ่งช่อง แต่ส่วนตัว อ่าย้ำอีกว่าส่วนตัวไม่ใช่ไม่ใช่ the best of equipment นะ จะเป็นคำบอกส่วนตัวเท่านั้นว่าทำแบบส่วนตัวทำแบบนี้ เออ มึนอะไรเนี่ย อยู่ๆก็ชะงัก เอาอัตราคีแค่ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ พอ เพราะอะไร เพราะว่าแม่งใส่ดาบอยู่แล้วอะแล้วเดี๋ยวพอเพื่อนใช้ skill เออ เพื่อนใช้ skill ตัวเองใช้ skill แม่งคีก็เพิ่มมาอีก สี่ ห้า ยี่สิบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี่ก็ร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะ เฮ้ย บ้า นานไปแล้ว คลิปสักยี่สิบนาทีแล้วเนี่ย ไม่ได้ เรามา PVP แค่เอคิดน่านะ เผลอพูดมากไปอีกแล้วเนี่ย เป็นคนติดพูดมาก ถึงไม่อยากทำคลิปไง เออ พอเราโพสต์แม่งจบในโพสต์เดียว แต่พอแบบพอเราพูดอย่างเงี้ย แม่งพูดไม่จบ มันไม่จบแค่คอนเทนต์ในวันนั้นนะ แม่งก็เสริมนู่นเสริมนี่ <laughs> โอเค วันนี้ไปแหละ bye bye กับ Rezero นะจ๊ะ bye bye เอคิดน่า bye bye ไลฮาร์ด แล้วเจอกันกับ collab หน้าเนาะ พรุ่งนี้เราจะมาตี final boss ซาเรียวกัน เราจะตีให้ดู เราจะหาข้อมูลให้ดูว่า ทีมทำคะแนน ไม่มีตัวไหน คอมเมนต์บอกไว้เลยนะ ทีม auto farm นะ โอเค ถ้าดูถึงตอนนี้นะ อืม พรุ่งนี้เมนบอกไว้เลย ไปจริงๆแล้ว บ๊ายบายจ้า